สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันคือเก่าอีกแล้วครับผม กับบ่าวอุบลคนม่วงสามสิบ ก่อนอื่นก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวอุบล ทุกทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบล เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลตลอดมา ครับพี่น้องครับ เอาสั้นๆคลิปนี้ เด็ดๆไปเลย ได้แม่แยกลูกสดๆมาฝากพี่ฝากน้อง แม่แยกลูกเพิ่งได้ลูกได้สองตัวพี่น้อง เนื้อหนังหนาๆอ่างใหญ่ๆพี่น้อง เพิ่นผสม ผสมไว้แล้ว เดือนกว่าพี่น้อง ผสมไว้เดือนกว่า ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบบ่เกินสองเซน งามๆพี่น้อง อ่างใหญ่ๆ บือลึงกระชับเลย คอแข้งคอขาดำคลิปหูดำ หน้าตาสวยๆคือกันครับพี่น้อง หัวหางตามเลยพี่น้อง เอาไปข้างนั้นให้เบิ่ง สดๆพี่น้องเบิ่งผิวผิวพรรณ เอาย่างให้พี่น้องเบิ่ง อืม สวยๆงามๆครับ อ่างใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเลย ครับพี่น้องครับสำหรับแม่แยกลูกนี่บ่าวอุบลก็เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับผมหนึ่งหมื่นแปดพันบาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรเด้อครับพี่น้อง รับประกันตำหนิเครื่องดำนมสีรับประกันตำหนิ ส่วงสุดส่วงจม ขาตกขาถอนส่วงสุดส่วงจมหน้าด่างหางดอก รับประกันสิบห้าวัน รับประกันสิบห้าวัน รับประกัน สิบห้าวัน พี่น้อง สวยๆงามๆอ่างใหญ่ๆเลยครับ จ่ายลูกเด็ดๆครับตัวนี้ ครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบบ่เกินสองเซน ร้อยสี่สิบบวกลบบ่เกินสองเซนครับพี่น้องเบิ่ง สวยๆงามๆเลยครับ หน้าตาเพิ่น สวยงาม อ่างใหญ่ๆเบิ่งเป็นท่ายางเพิ่นครับ คอแข้งคอขา ใหญ่แห้งพี่น้อง หนังหนาหนา หนังหนาหนาอ่างใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับผม งามแห้งพี่น้อง ไปสำหรับไผงบบ่หลายบ่ควรพลาดครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้ จ่ายลูกเด็ดแห้ง แข้งขาใหญ่ อ่างใหญ่ๆเบิ่งบือลึงเพิ่น กระชับแผงคอยุ่ยๆเลยครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวครับผมเพิ่งแยกลูกไป เพิ่นผสมได้เดือนกว่าครับผม ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ครับ แต่ว่าใบหลอดบ่มีเด้อพี่น้อง ใบหลอดเพิ่นหาบ่พ้อ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ อีกตัวหนึ่งครับผมสำหรับคนงบหน่อยหาเลี้ยง บ่ควรพลาดครับสำหรับตัวนี้ แม่แยกลูกสดๆเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ก็ราคาก็ตามนั่นแหละครับผม ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับผมรับประกันสิบห้าวัน ครับพี่น้องครับ ฝากไว้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาชมคลิป ใหม่หรือว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ ผู้ที่ยังบ่กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ